สวัสดีครับพี่น้องคนเลี้ยงสัตว์ทุกท่านครับเช้าวันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอกนำมา เล่าสู่พี่น้องคนเลี้ยงสัตว์นะครับให้ได้รับทราบไขข้อข้องใจไขความไม่สบายใจให้กับพี่น้องคนเลี้ยงสัตว์นะครับวันนี้ ซันดาฟาร์มจะมาพูดถึงเรื่อง การไอ นะฮะเพราะว่าฤดูหนาวเนี่ยอย่างเข้าฤดูหนาวนี่ ลูกสัตว์ที่เกิดใหม่ช่วงนี้ก็จะมีอาการไอนะครับมีอาการไอเราก็จะมา ทำความสบายใจให้เกิดขึ้นกับพี่น้องเพราะบางคนลูกสัตว์น่ารักเราก็รักมันเหมือนลูกนะบางคนเลี้ยงแล้วก็รักผูกพันพอมีอาการไอก็เหมือนกันลูกคนลูกสัตว์เหมือนกันเราก็จะพาไปโรงพยาบาลอย่างเดียวพี่น้องติดต่อปรึกษามาหลายท่านบอกว่าจะฉีดยาอะไรฉีดยาอะไรอย่าพึ่งครับพี่น้องฟังทางนี้ก่อนนะฮะอาการไอของสัตว์อาการไอของลูกสัตว์ฤดูหนาวยามเข้าฤดูหนาวนี้ มีสองอย่างครับไอธรรมชาติกับไอป่วย ไอธรรมชาติไอยังไงครับไอธรรมชาติก็ไอนานๆไอทีหนึ่งนะเกิดจากอะไรครับเกิดจากการสำลักนะเกิดจากการสำลักอาหารสำลักนมนมเข้าไปตกค้างในปอด บางทีเขากินนมเขารีบกินเร่งรีบกินเหมือนเราเนี่ยครับเรากินน้ำเราเร่งรีบกิน มันก็สำลักได้นะก็จะไอนิดหน่อยก็นานๆไอทีหนึ่งอย่างนั้นไม่ต้องไปอย่างนั้นยังไม่ต้องไป ตกใจนะครับไม่ต้องตกใจนะแต่ถ้า ไอป่วย ไอป่วยเป็นยังไงครับพี่น้อง ไอป่วยก็คือไอต่อเนื่อง เหมือนเราไอเป็นไอโกรนอะไรเงี้ยนะครับไอต่อเนื่องไอติดต่อไอบ่อยๆถ้าเป็นคนก็ไอเยี่ยวปลิบนั่นแหละครับนะแบบนี้ไอป่วยแล้วถ้ามีน้ำมูกข้นด้วยนะอันนี้ยิ่งสองเด้งเลยไอปอดอักเสบด้วย มีน้ำมูกน้ำมูกไหลข้นออกมานะตัวนี้ต้องทำการรักษา พี่น้องครับ ทำการรักษาก็ต้องใช้ยาแก้ไอฉีดนั่นแหละแต่ถ้าพี่น้องบอกว่าโอ้ไม่รู้ยาแก้ไอฉีดยังไงทำยังไงต้องตามหมอแล้วครับต้องปรึกษาหมอ นะยาแก้ไอ ยาแก้รักษาโรคปอดมันไม่มียาแก้ไอโดยตรงนะครับมันมียารักษาโรคปอด นะมันก็จะหยุดไอ นะพี่น้องต้องไปหาซื้อยาผมเองผมไม่ได้เป็นหมออะไรผมเป็นแค่คนเลี้ยงควายไม่สามารถบอกชื่อยาผ่านทางช่องทางนี้ได้แต่ถ้าพี่น้องบอกว่าเอออยากจะรู้ชื่อยาจังเลยมันมีอาการป่วยที่บ้านเราสงเคราะห์กันได้แนะนำกันได้นะครับผมเองสามารถแนะนำได้พี่น้องติดต่อมา ในเบอร์ไลน์นะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก ก้า ห้า หนึ่ง แปด สี่ สอง เป็นเบอร์ส่วนตัวผมนะครับแต่ไม่ไม่รับสายนะครับ ขออนุญาตไม่รับสายเพราะว่าช่วงนี้งานยุ่งนะขอเป็นเบอร์ไลน์พี่น้องทักเบอร์ไลน์มาก็ได้ครับบอกอยากอยากอยากรู้ชื่อยาแก้ไอยารักษาโรคปอดสัตว์นะเดี๋ยวผมส่งตัวอย่างให้ดูได้เลยนะฮะเป็นการอนุเคราะห์กันนะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์ความรู้ข้างคอกบอกไว้ก่อนนะพี่น้องผมไม่ได้เป็นหมอนะครับผมไม่ได้เป็นหมอทางที่ดีสัตว์ป่วยสัตว์ไข้พี่น้องปรึกษาหมอใกล้บ้านท่านจะดีที่สุดอย่าอย่าปรึกษาคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์นะครับผมเองเป็นแค่คนเลี้ยงควายนะครับแต่อยากจะสงเคราะห์อยากจะอนุเคราะห์คนเลี้ยงสัตว์ด้วยกันก็เลยมาทำรายการทำรายการไลฟ์สดบ้าง วิดีโอคลิปยาวคลิปสั้นบ้างเพื่อเป็นการแชร์ความรู้นะครับแชร์ประสบการณ์กันนะฮะแต่ถ้าจะให้บอกต่อหน้าเนี่ยไม่ได้เพราะมันผิดกฎหมายครับผิดกฎหมายพรบวิชาชีพชื่อยงชื่อยาผิดหมดแล้วครับผมเคยเสียค่าปรับหลายหมื่นมาแล้ว นะไม่ใช่ที่พูดนี้ไม่ใช่ไม่มีประสบการณ์นะมีประสบการณ์เสียตังค์เพราะเพราะโฆษณาชื่อยาก็โดนมาแล้วครับแล้วตอนนี้ก็ยังมีคดีคาอยู่ที่ศาลก็มีนะฮะนะฮะก็ขอความเห็นใจจากพี่น้องหน่อยว่าเดี๋ยวอย่าโกรธกันเลยที่ไม่ได้บอกชื่อยานะครับแต่พี่น้อง ถ้ามีอาการไอในกรณีลูกสัตว์อย่าปล่อยไว้นะครับถ้าปล่อยไว้เนิ่นนานไม่มีผลดีต่อลูกสัตว์ลูกสัตว์ปอดจะช้ำปอดจะอักเสบไปเรื่อยๆแล้วเขาจะเสียชีวิต ได้นะครับแล้วเขาจะเสียชีวิตได้พี่น้องครับควรจะรักษาแต่ถ้าบางตัวนะอาการไอนิดๆหน่อยๆพี่น้องไม่ต้องตกใจครับไอนานๆไอแคลกหนึ่งมันมันก็เป็นปกติแหละบางทีเขาสำลักนมเข้าไปบางทีเขาหัดกินเศษฟางเศษหญ้าแล้วมันมันหลุดเข้าไปในหลอดลมก็สามารถทำให้ระคายเคืองเดี๋ยวก็หายครับเดี๋ยวก็หายนะแต่ถ้าไอติดต่อไอด้วยอาการป่วยพี่น้องอย่าปล่อยไว้นะครับอันตราย นะบอกได้เลยครับว่าอันตราย ผมจะพยายามนะครับนำประสบการณ์มาเล่าทั้งทั้งที่ไม่มีไม่มีอำนาจไม่มีหน้าที่นะแต่ด้วยความห่วงใยกันเราคนทำอาชีพเดียวกันถ้าพวกเราไม่บอกกันพวกเราไม่แนะนำกันใครเขาจะมาสนใจพวกเราครับ เราคนเลี้ยงสัตว์เราต้องดูแลกันพี่น้องครับถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็แชร์ไปครับนะถ้าเห็นว่าไม่มีประโยชน์ก็กดทิ้งไปครับถ้าเห็นว่ามันไม่น่าดูไม่น่าติดตามก็บล็อกไปครับนะนะเราไม่ไม่ได้บังคับกันครับสวัสดีครับ